นี่คือตัวอะไรครับยายนี่
อะไรยีเนียน
มิดเนียนมิดเนียน อ๋อตัวละสามสิบมาผมช่วยเอาเอาอะไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูมันมีหลาย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ตลาด ตลาดตลาดนัดคลองถมโนนดินแดงนี่ครับแชะมากๆแต่ผมมาเห็นยายยายขาย เอ่อยายขายอหย่างครับนี่อหย่างครับนี่คืออหย่างครับยายขายอหย่างครับ
ตัวสามสิบ
ฮะ
ตัวสามสิบ
ตัวละสามสิบ
จ้ะ
ยายยายขายนี่ตัวละสามสิบใช่ไหม
แต่ตัวนี้อยู่
อ๋อนี่คือตัวอะไรครับยายนี่
คน อะไรยีเนียน
มิดเนียนมิดเนียน อ๋อตัวละสามสิบมาผมช่วยเอาเอาอะไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูมันมีหลายแบบนะครับท่านผู้ชมครับ
มีหลายแบบเลย
เอาอีมิดเนียนเนี่ยแหละงาม เอามิดเนียนหนึ่งตัว
จ้ะ
เอามิดเนียนหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวจบ ยายขายตัวละ ยายขายตัวละสามสิบบาท นี่ อ่ะหนึ่งตัว หนึ่งตัวนะครับยายครับหนึ่งตัว
จ้ะสามสิบ
อ่ะ ผมให้สี่สิบบาทเลยไม่ต้องทอน
จ้ะ
ผมครับครับ ซอย ครับผมซอยอุดหนุนคุณยายนะครับขายตุ๊กตาแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ แชะดีมากๆเลยครับบ่ดีนะครับแชะนี่ถ้าแชะนี่บ่ดีครับผม ก็ว่าก็ว่า ตลาดแชะมากๆกับประมาณนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆอยู่ในตลาด โนนดินแดงบ้านเฮาซึ่งฝนมันตกแล้วก็พ่อค้าแม่ขายเพิ่นเพิ่นก็ขายของปกตินะแต่ว่า จะขายได้บ่ได้นี่ก็เบิ่งสถานการณ์เอานะครับเบิ่งมันแฉะนะครับฝนมันตกอ่ะประมาณนี้ท่านผู้ชมทุกท่าน เขาได้กับข้าวแลงแล้วนี่ ได้แกงขี้เหล็กครับผม อ่า อ่ะคลิปสั้นๆสวัสดีครับ